สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวแพรวพราวแสงใสชั้นปีที่สามค่ะ
ผมนายณัฐพงษ์ กาพิพัฒน์ชั้นปีที่สามครับ
ดิฉันนางสาว Mekkhala Phromdee ชั้นปีที่ สาม เช่นกันค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมาถามสอบถามพี่ๆน้องๆชาวไทยสื่อสารของเรากันนะคะว่าทำไมถึงเลือกเรียนเอกภาษาไทยและการสื่อสาร และจบไปอยากเป็นอะไรชอบวิชาไหนกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
น้องเรียนหลักสูตรไทยสื่อสารคะ
น้องอยู่
อยู่ปีไหนคะ
อยู่ปีสอง
ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อแทนค่ะ
ชื่อหยกค่ะอยู่ปีสองค่ะ
น้องแพมแล้วก็น้องหยกนะคะอ่าพี่ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงค่ะทำไมน้องถึงเลือกมาเรียนเอกไทยกันคะ
เพราะว่าอยากเป็นนัก
เหมือนกันค่ะอยากเป็นนักเขียนก็เลยเลย
แล้ววิชาที่ลงทะเบียนเรียนมาเราชอบวิชาไหนมากที่สุดคะ
ชอบการเขียนค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าเนี่ยค่ะก็อยากเป็นนักเขียนแล้วก็ก็เลยเลือก วิชานี้แล้วก็รู้สึกว่า
อ๋อวิชาการเขียนน้องน้องคนนี้เหรอคะ
ศิลปะการพูดค่ะ อยากฝึกการพูดให้เก่งขึ้น
อันนี้มาจากโรงเรียนเดียวกันไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
อ๋อเพิ่งมาเป็นเพื่อนกันเพิ่งมารู้จักกันโอเคค่ะ
แล้วน้องๆคิดว่าเออหลักสูตรของเราช่วยพัฒนาน้องๆในด้านไหนบ้างคะ
ก็ก็ทั้งด้านการเขียนที่อยากอยากเรียนแล้วก็การอ่านการพูดให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ช่วยทำให้อ่ะการพูดดูมั่นใจมากขึ้นค่ะกล้าแสดงออกมากขึ้น
มั่นใจขึ้น
อ๋อ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อนางสาวกัญญารอบโลกชื่อเล่นชื่อแบมค่ะ
อยู่ปีไหนคะ
อยู่ชั้นปีที่สี่ค่ะ
เออทำไมถึงเลือกเรียนหลักสูตรภาษาไทยและการสื่อสารคะ
อ่าโดยเริ่มต้นเนี่ยพี่เป็นคนที่ชอบภาษาไทยอยู่แล้วค่ะก็เลยมีความสนใจที่อยากจะเข้าสาขาภาษาไทยที่มออุบลค่ะ
อืมแล้วพี่ ชอบวิชาไหนมากที่สุดคะตั้งแต่เรียนมา
อ่าโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับพวกการอ่านวรรณกรรมวรรณคดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ายกให้เป็น the best สำหรับในใจพี่ก็เป็นวรรณกรรมนิราศค่ะเพราะรู้สึกว่าได้เรียนเกี่ยวกับ การเดินทางอะไรอย่างเงี้ยวรรณกรรมนิราศหลายๆเรื่อง
แล้วคิดว่าหลักสูตรนี้ช่วยพัฒนาอะไรในตัวเราบ้างคะ
เยอะเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการฟังการพูดการอ่านการเขียนค่ะรู้สึกว่าพี่ได้พัฒนาตัวเองมากๆจากมัธยม
แล้วสุดท้ายนะคะพี่แบมจะจะฝากอะไรถึงน้องๆที่สนใจอยากจะเรียนหลักสูตรภาษาไทยและการสื่อสารบ้างคะ
คืออยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาเรียนรู้กันเยอะๆนะคะเพราะว่ามันไม่ได้มีแบบเหมือนที่เราเห็นในมัธยมนะคะพอเราเข้ามาเรียนมหาลัยแล้วเนี่ยเราจะได้อะไรที่มันเยอะมากๆนอกจากจะได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนเนี่ยเรายังจะได้มีการไปลงพื้นที่สำรวจพื้นที่จริงจากที่เราได้เรียนด้วยค่ะมันท มาเรียนกันเยอะๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อนางสาวเจนจอมกลางค่ะ
อยู่ปีไหนคะ
อยู่ปีสองค่ะ
เอ่อทำไมถึงเลือกเรียนสาขาภาษาไทยและการสื่อสารคะ
เพราะว่าชอบในตัวหนังสือภาษาไทยค่ะ
แล้วตั้งแต่เราเรียนมาลงทะเบียนเรียนมาเราชอบวิชาอะไรมากที่สุดคะ
ชอบการเขียนแล้วก็พัฒนาอักษรไทยอีสานค่ะ
แล้วคิดว่าหลักสูตรนี้ช่วยพัฒนาเราในด้านไหนบ้างคะ
เอ่อก็อาจจะเป็นเรื่องภาษาค่ะ การพูดการสื่อสารค่ะ เพราะว่าสาขาเราก็จะเน้นการสื่อสารเป็นหลักค่ะ
ทำให้เราพูดเก่งขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ อ้าวน้องน้องแคมกับน้องอ่ะน้องหยกน้องหยกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอ้าเจอกันอีกแล้ว สวัสดีค่ะ
บังเอิญนะ
น้องอยู่เอกไทยกันนะคะ
อยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เอาพี่ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อนัทค่ะ
ชื่อบีมค่ะ
ชื่อฝนค่ะ
น้องฝน
ชื่อกุ๊ก
น้องปุ๊ก
อยู่ปีไหนคะ
ปีสอง
อยู่ปีสองค่ะ
ปีสองพี่สองพี่อยากถามว่าทำไมน้องๆถึงเลือกมาเรียนเอกไทยกันคะ
เริ่มจากใครก่อน
ใครก็ได้ค่ะเอาน้องก็ได้ค่ะน้องนัท
อ่าที่เลือกเอกไทยเพราะว่า มันไปได้หลายทางค่ะ เพราะว่าแบบภาษามันอยู่ทุกที่ก็เลยเลือกเอกไทย
อีกอย่างภาษาไทยก็เป็นภาษาแม่ด้วย ใช่ค่ะ
เลือกเพราะว่าเอ่อเอาไปใช้เขียน
อยากเป็นนักเขียน
ใช่ค่ะ
เหมือนกันกับน้องสองคนเมื่อกี้ ใช่ใช่ น้องล่ะคะ
เอ่อเพราะว่าเอ่อสามารถต่อยอดได้หลายภาษาค่ะ เพราะว่าแล้วก็ภาษาไทยก็เป็นภาษา
ภาษาชาติโอเคน้องปุ๊กล่ะคะ
ก็รู้สึกสนใจในภาษาไทยค่ะก็เลยเลือกเรียนภาษาไทย
แล้วที่น้องๆได้เรียนมาตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสองน้องๆชอบวิชาไหนมากที่สุดคะ
ส่วนตัวชอบวิชาชอบหลายวิชานะคะ แต่ก็จะมีวิชาเด่นๆก็คือ วรรณกรรมศึกษาค่ะ
วรรณกรรมศึกษา
ชอบอ่านนิยาย
ค่ะ
เพราะอะไรเหรอคะมีเหตุผลไหม
ผลก็คือได้เรียนรู้แบบคำศัพท์เก่าๆอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่ไม่รู้ก็
อ๋อ
รู้
ค่ะ
เอ่อชอบวิชาการเขียนค่ะ เพราะว่าได้ใช้เขียนจริงๆ ก็เลยชอบค่ะ
เพราะว่าน้องอยากเป็นนักเขียน
ค่ะ
ชอบคติชนค่ะ เพราะได้ลง
คติชน
อ๋อพี่พี่ก็ลงเหมือนกันพี่กินแหลกเลย
ชอบคติชนเหมือนกันรู้สึกว่าเรียนสนุก
อ๋อค่ะ
แล้วน้องๆนะคะคิดว่าหลักสูตรของเราเนี่ยช่วยพัฒนาน้องๆในด้านไหนบ้างคะ
หนูว่าถ้าเป็นอ่าของหนูก็เป็นด้านการเขียนเลยค่ะ เพราะว่าแบบหนูใช้เขียนจริงๆ หนูใช้ทุกอย่างที่เรียนไปอ่าทำสิ่งที่หนูชอบจริงๆ หนูก็เลยรู้สึกว่าการเขียนมัน
อ๋อ
ช่วยมาก
ได้มีเขียนนิยายเป็นของตัวเองบ้างไหมคะพี่
มีบ้างค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ลงยังไม่ได้ปล่อย
สู้ๆนะคะ
ค่ะ
สำหรับหนูนะคะก็เอ่อ เอ่อแทบแทบจะทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าก็ทำเอ่ออาจารย์ก็ ให้ทั้งลองลงลงพื้นที่จริง ลงพื้นที่จริง แล้วก็ให้ แบบเอ่อประสบการณ์จากที่เราเรียนทฤษฎีมาใช้ในตรงนั้นค่ะ
ก็เหมือนเพื่อนนะคะแบบได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ยิ่งลงพื้นที่แล้วก็แบบได้รู้อะไรเยอะขึ้นแบบเหมือนได้เรียนนอกห้องเรียนไปด้วยแล้วก็ในห้องเรียนไปด้วย
น้องนัทล่ะคะ
ก็ คล้ายๆเพื่อนนะคะ แล้วก็พัฒนาทางแบบว่าการพูด พูดรู้เรื่องขึ้น
เพราะว่าหลักสูตรเราก็มีเรียนวิชาการพูดด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วงี้เรียนจบอยากเป็นอะไรกันบ้างคะ
ส่วนตัวอยากทำงานราชการค่ะอะไรก็ได้
น้องพวกเราค่ะ
ก็สายงานราชการเลย
เหมือนเพื่อนเลย
เป็นนักเขียน
อยากเป็นนักเขียน
คือสามคนนี้ไปด้วยกันแล้วนักเขียนอยากให้น้องๆฝากถึงคนที่สนใจอยากจะเรียนหลักสูตรของเราอะค่ะ ลองเชิญชวนเขาได้ไหมคะ
ก็รุ่นพี่น่ารักค่ะ อาจารย์ก็น่ารักทุกคน แล้วก็ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ แต่ก็มีบางวิชาที่ยาก แต่ก็ลองเข้ามาเรียนดูก่อนค่ะ จะได้รู้ แล้วก็มันสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันในทุกอย่างในชีวิตได้หมดเลยค่ะ เอาไปต่อยอดได้หมดเลยสำหรับสาขาของเรา
คนอื่นมีอะไรจะฝากบ้างไหมคะ
ก็ อยากเป็นกำลังใจนะคะ ให้น้องๆที่กำลังจะเข้ามาค่ะ ก็สู้ๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ มาเจอกันนะคะ
บ๊ายบาย